การจบครั้งนี้จบจริงหรือไม่ เรามาเช็คคำตอบกันนะคะ ใครที่อยู่ในสถานการณ์ที่จบกันไปเลิกลากันไป แต่ว่าคุณอาจจะยังมีความหวังลึกๆ เดี๋ยวเราลองให้ไพ่มาตอบ ให้คุณตั้งจิตนิ่งๆนะคะ นึกถึงหน้าเขาแล้วก็ชื่อของเขา และขอให้ไพ่บอกเรื่องราวสถานการณ์ความสัมพันธ์ ว่าในครั้งนี้คุณกับเขาอ่ะจะเป็นการจบกันจริงๆ หรือว่าจะมีการวนเวียนกลับมานะคะ ไพ่กระเด็นมาใบแรกนะคะ สองถ้วย ว้าว น่าจะรู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่แค่คุณนะที่ยังรักเขาอะฝั่งของเขาก็ยังรักคุณ ไพ่สองถ้วยเป็นไพ่คู่รัก ไพ่สิบเหรียญคุณกับเขายังมีบุญกรรมสัมพันธ์กัน นะคะ ยังตัดกันไม่ขาดนะ หรือบางคนก็ยังเกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องการงานการเงินทรัพย์สิน เขาคิดถึงคุณนะ ไพ่เดอะมูน เวลาที่มีคุณอยู่อ่ะ เขาอาจจะไม่ได้ไม่ได้เห็นค่า หรือเขาอาจจะละเลยคุณนะ แต่พอวันหนึ่งอ่ะที่เขาสูญเสียคุณไปแล้วจริงๆอ่ะ เขาถึงได้คิดได้ แล้วก็เริ่มรู้สึกเหงา ตอนที่เขาคิดถึงคุณมากๆจะเป็นสองช่วง ช่วงแรกก็จะเป็นช่วงกลางคืน ค่ำคืนบรรยากาศมันดูเหงาๆไง กับอีกช่วงหนึ่งก็คือจะเป็นเวลาที่เขาอยู่กับตัวเอง อยู่คนเดียว ไม่มีใครคุย ไม่ได้ทำงาน ไม่ได้ไปพบปะใคร อยู่กับตัวเองจริงๆ เขาจะเหงา แล้วเขามีการเข้ามาส่อง เข้ามาติดตาม ส่องแล้วยิ่งคิดถึง ส่องแล้วยิ่งรู้สึกเสียดายคุณ จริงๆอ่ะ เอ่อ ณชาเห็นไพ่สองถ้วยอ่ะ กับไพ่สิบเหรียญนะ ณชารู้สึกว่าช่วงที่มีคุณอ่ะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ คุณเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างให้เขา มันเป็นความรักที่เขารู้สึกว่าเหมือน มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นความรู้สึกที่คุณเข้ามาเติมเต็มอ่ะ คือบางทีถ้าเขาไปคบกับคนอื่นคุยกับคนอื่นเขาอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่แบบไปเติมให้ไปทำให้ แต่กลายเป็นว่าพอเขาอยู่กับคุณอ่ะ คุณให้แต่สิ่งดีๆกับเขาอ่ะ อืม เขาให้คุณบ้าง คุณให้เขาบ้างอ่ะ มันเป็นพลังงานของความรักที่ดู ดูเท่าเทียมอ่ะ ไม่ใช่เขาจะต้องพยายามอยู่คนเดียวอ่ะนะ แล้วก็ในตอนนี้รู้สึกว่าแบบเหมือนเขารู้สึกว่าพอไม่มีคุณแล้วชีวิตของเขามันดูโดดเดี่ยวอ่ะ นะ เขาต้องการใครสักคนหนึ่งอ่ะ อืม คือพลังงานของเขาในตอนนี้บอกเลยว่า สิ่งที่เขาต้องการที่สุดอ่ะ เขาต้องการ safe zone เขาต้องการความสบายใจนะ ซึ่งเขาเป็นคนเจ้าเสน่ห์นะชาว่าเขาก็มีตัวเลือก มีคนคุย มีอะไรเข้ามาแหละ ไม่ใช่ว่าพอเขาไม่คุยกับคุณแล้วอ่ะ เขาจะไม่มีใครนะ เขาอาจจะมีเพื่อนเยอะ มีสังคมเยอะ ชอบกินดื่มปาร์ตี้สังสรรค์นะคะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์ friendly เข้ากับคนได้ง่าย จึงมีคนมาสนใจเขามากมาย แต่เคยเห็นไหม ท่ามกลางผู้คนมากมาย แต่ทำไมเขายังรู้สึกโดดเดี่ยว ทำไมเขายังรู้สึกเหงา ทั้งที่เขาก็มีคนอ่ะ เนี่ยเพื่อนฝูงก็มีนะ คนที่เข้ามาจีบเข้ามาชอบเขาก็มี ครอบครัวเขาก็มี แล้วทำไมเขาดูเหงา เพราะว่าสิ่งที่ทำให้เขาเหงานั่นก็คือ เขายังคิดถึงคุณ เขายังรักคุณ คนที่เข้ามาเหล่านี้ไม่สามารถที่จะเติมเต็มเขาได้ เขาเลยเหงา แล้วเขาก็ยังรู้สึกผูกจิตผูกพันกับคุณอยู่ นะคะ อืม นัชชาว่ายังไม่จบเนี่ยนะ คนคนนี้ เขาเป็นคนที่จิตใจแบบ ใช้คำว่าถ้าเขารักใคร ชอบใคร คบกับใคร เขาก็จะมีความหนักแน่น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาเลิกกับคุณไปแล้วอ่ะ เขาก็ไม่สามารถที่จะ move on ความทรงจำเรื่องราวดีๆที่เคยเกิดขึ้นระหว่างเรา ไม่สามารถที่จะลบไปได้ทันที พลังงานของไพ่อะค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ ว่าในความสัมพันธ์นี้อาจจะยังไม่ใช่การจบจริง อ่ะขอดูซิว่าเขาจะติดต่อกลับมาไหม เขาจะติดต่อกลับมาค่ะ confirm แต่การติดต่อกลับมามันจะเป็นดังนี้ ประเด็นแรก เขาอาจจะติดต่อกลับมาในวันที่คุณอยู่ได้แล้ว ในวันที่คุณไม่ได้ต้องการเขาแล้วนะ เพราะ energy เนี่ย ถ้วยเนี้ยที่ยื่นเข้ามาเนี่ย ดูหน้าตาคุณสิแบบไม่ได้ยินดียินร้ายอ่ะ เผลอๆคุณมีคนใหม่แล้วเนี่ย เห็นไหม คุณอาจจะไปเปิดใจคุยกับคนใหม่ๆแล้ว เขาก็โผล่เข้ามา อารมณ์แบบเรากำลังจะ move on ไปได้ดีกับคนใหม่ กำลังสานสัมพันธ์กับคนใหม่ไปกันได้ดี สามถ้วยเห็นไหมคะ สามถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ที่แบบความสัมพันธ์เข้ากันได้ดีเนี่ย คุณไปสามถ้วยกับคนอื่นอยู่ ไปเข้ากันได้ดีกับคนอื่นอยู่ อีตาเนี่ยก็โผล่มา คุณก็เลยรู้สึกว่า มาทำไมตอนเนี้ย วันที่ฉันเหงา วันที่ฉันโดดเดี่ยว วันที่ฉันไม่มีใคร วันที่ฉันต้องการคุณ คุณไม่มา แต่วันที่ฉันมีคนอื่นแล้วกำลังไปกันได้ดี คุณโผล่มา มันเลยกลายเป็นว่าคุณรู้สึกไม่โอเคอะ มาอะไรป่านเนี้ย มาในวันที่ฉันไม่ต้องการ อันนี้ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สอง เขาจะติดต่อกลับมานะคะ เร็วๆนี้ สี่วัน สี่สัปดาห์ ไม่เกิน สี่เดือน ซึ่งการติดต่อกลับมา คุณคาดหวังไง ว่าเขาจะมาง้อ แต่กลายเป็นว่าเขาอาจจะแค่ทักมาพูดคุย นะ อาจจะแค่ทักมาพูดคุย ยัง ยังไม่ใช่กลับมาคบกันเป็นแฟน เพราะว่าสิ่งที่เขาให้อ่ะนะคะ มันไม่ตรงตามที่คุณคาดหวัง ณชายังเห็นการติดต่อแน่นอนนะ ขอดูสี่ถ้วยซิมันคืออะไรกันแน่ เขาอาจจะมาต่อว่าคุณก็ได้ เออ อาจจะมาแบบพยายาม gaslighting อ่ะ พยายามพูดว่าความผิดทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะคุณนะ เออ สี่ถ้วยก็เลยเกิดขึ้นไง คุณรู้สึกไม่โอเค เธอจะมาง้อก็ไม่ง้อ แต่เธอกลับมาต่อว่าฉันเนี่ยนะ จริงๆแล้วนะชารู้สึกว่าไม่ว่าเขาจะทักมาต่อว่าคุณ หรือทักมาพูดอะไรที่ toxic ใส่คุณ จริงๆแล้วอ่ะ มันเป็นเพราะว่าคนคนนี้เขาอาจจะง้อใครไม่เป็น เขาก็เลยเลือกที่จะแสดงออกสิ่งนั้น แต่จริงๆแล้วอ่ะ มันคือการที่เขาอยากกลับมาพูดคุยกับคุณจริงๆ พลังงานของการ take action มาเพื่ออยากคุยแหละ แต่ฉันง้อไม่เป็น ฉันพูดดีๆไม่เป็น ฉันก็เลยพูดแรงๆให้เธอรู้สึกไม่โอเคมากกว่านะ ทีนี้ถามว่าถ้าเขาติดต่อกลับมาเนี่ย มันจะได้กลับมาคบกันเป็นแฟนไหม อาจจะมีการมาขอโทษนะ มาขอ มาขอโทษ มาขออภัยกันนะ รู้สึกผิดต่อคุณ เอ่อ เขามาเพราะว่าหนึ่งอ่ะ มันมีความรู้สึกผิดมาขอโทษ กับสอง คุณกับเขายังมีบุญกรรมสัมพันธ์กัน มันยังตัดกันไม่ขาด แต่ว่าถามว่ากลับมาแล้วจะคบกันไหม น่าจะรู้สึกว่า ถ้าคุณไม่ได้คาดหวังอะไรอะ คุณคาดหวังแค่ว่าได้ติดต่อกันนะชาว่าสามารถกลับมาติดต่อกันได้ แต่ไพ่ Chariot นะเป็นไพ่คนที่แบบมีเสน่ห์มีตัวเลือกมีทางเลือก ยังรักอิสระ control ควบคุมไม่ได้ เขามีความเป็นตัวของตัวเองสูง เขาอาจจะเปลี่ยนอะไรให้คุณไม่ได้หรอก นะคะ เพราะฉะนั้นมองว่าอาจจะได้กลับมาคุยคุยกันนะ แต่ว่าพอเราอยากจะให้เขาชัดเจน อยากจะให้เขาแบบเหมือน เลือกเราไปเลย หรือแบบประกาศสถานะกับเราไปเลยอะ มองว่ามันอาจจะยังไม่ได้อะ อืม พอเราแบบไปเร่งรัดอะไรเขามากๆ จะเอาสถานะจะเอาความจริงจัง เดี๋ยวเขาก็จะวิ่งหนีอีก เพราะคนคนนี้เขาหนีปัญหาเก่งนะ รอให้สถานการณ์มันคลี่คลายแล้วเขาก็ค่อยกลับมาคุยใหม่อะจะประมาณนี้ อย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนายนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นาชาด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ